สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูอ้อมนะคะครูอ้อมชื่อครูนางสาวรุจิราธนิกานนท์ค่ะ เป็นครูสอนวิชาภาษาอังกฤษของชั้นชั้นเรียนป หนึ่ง นะคะ วันนี้ครูอ้อมจะมาสอนเรื่องการออกเสียงโฟนิกนะคะในภาษาอังกฤษการออกเสียงโฟนิกเนี่ยจะเป็นการช่วยให้เราสามารถเข้าใจเห็นคำศัพท์แล้วสามารถนึกออกว่าเอ้ยคำศัพท์เนี่ยมันออกเสียงแบบนี้ ซึ่งถ้าสมัยก่อนเนี่ยออย่างเช่นแมว เออแมวออกเสียงว่า cat ใช่ไหมคะ เราก็จะสะกด C A T cat แมว แล้ว C A T cat แมวเนี่ยทำไมมันถึงอ่านว่า cat อ่าเดี๋ยวเราก็จะมารู้กันนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนโฟนิกกันเลยค่ะ ค่ะ โฟนิกนะคะ ก็จะเรียนตั้งแต่ A จนถึง Z ในการออกเสียงนะคะ เดี๋ยวนี้ครูอ้อมจะมาสอน ห้า คำ ไม่ใช่สิเขาเรียกว่า ห้า ตัวพยัญชนะนะคะ ก็ตั้งแต่ A B C D และ E ค่ะ อ่า ตัวแรกนะคะก็คือตัว A เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นพยัญชนะแรกในภาษาอังกฤษเลย ภาษาอังกฤษมีทั้งหมด ยี่สิบหก พยัญชนะนะคะ ก็จะน้อยกว่าภาษาไทยนิดนึง ภาษาไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ แต่ว่าภาษาอังกฤษมีทั้งหมด ยี่สิบหก วันนี้ครูอ้อมจะมาสอนค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือตัว A อ่า A โอเค เราก็ออกเสียง A ปกติใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นในทางโฟนิกเราจะออกเสียง แอะ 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 ก็จะเป็นแอะ แอะ and ต่อมา ตัวที่สองนะคะ ก็คือตัว B ค่ะ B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  bird ค่ะ ต่อมาตัวที่สามนะคะ ก็คือตัว C C ออกเสียง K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  cat ต่อมานะคะ ตัวที่สี่ก็คือตัว D อ่า D เราจะออกเสียง D D D dog แล้วก็มาพบกับตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือตัว E อ่า E เราออกเสียง A A A egg หรือจะเป็น A A A elephant ที่แปลว่าช้างนะคะเดี๋ยวครูอ้อมจะทวนให้ฟังตั้งแต่แรกนะคะ ทั้งหมด ห้า ตัว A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  ant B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  bird C K K K cat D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  dog E A A A egg เด็กๆเอาไปฝึกกันที่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยววันหน้าครูอ้อมจะมาสอนเพิ่มอีก ห้า คำ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ